สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศนะครับผม ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ป่าเขียวนะครับ วันนี้ป่าเขียวจะพาพี่น้องนะครับ มาถ่ายรูปถ่ายวิว ที่อยู่ในป่านี่แหละครับ ไม่สวยก็กราบประทานอภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ให้ดูบรรยากาศและมา ตามหาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดอยู่ทั่วไปนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาก็มีตามป่าตามโคกก็มีนะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ขณะนี้เวลานะครับ เวลา4 โมงกว่าๆใกล้จะถึง5 โมงแล้วนะครับ ตะวันก็จะตกดินแล้วนะครับ นะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ตามป่าเต็งป่ารังนะครับ มีนะครับ พอมีนะครับ พอได้เอาไปทำประโยชน์นะครับ เพราะว่า ก็ เป็นไม้นะครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นเล็กก็เล็กนะครับ แต่ว่าผมก็เจอแล้วนะครับ พี่น้องเจอแล้ว เอานะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าเขียวทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพื่อนะครับเผยแผ่สมุนไพรนะครับ เพื่อไม่ให้สาบสูญนะครับ เพื่อไม่ให้หายสาบสูญไปจากโลกเรานะครับ สืบทอดกันต่อไปนะครับ เวลาจำเป็นมานะครับ มันได้ใช้แน่นอนครับ พี่น้องทุกท่าน ผมการันตีว่าได้ใช้นะครับ นะครับ พี่น้องทุกท่าน ผมเจอต้นแล้วนะครับ แต่ผมต้องไปถ่ายต้นเล็กๆให้ดูใบด้วยนะครับ แต่ต้นใหญ่ยังมันไม่เห็นใบนะครับ เอานะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้า กล้องไม่ชัดนะครับ กล้องไม่ชัดแล้วก็พูดอะไรผิดไปนะครับ บางทีมัน พูดไปแล้วมันผิดก็ การบรรยายและภาพเสียงนะครับ ไม่ละเอียดนะครับ ไม่ชัดนะครับ ขอกราบประทานอภัยและรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับผม นี่แหละครับ เห็ดโคนอะไรก็ออกอยู่แถวนี้นะครับรกมากนะครับรกมาก ลงไปข้างล่างนี้จะเป็นหัวโศกนะครับ บ้านผมเรียกว่าหัวโศกนะครับ แต่ภาษากลางผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ นะครับ เจอแล้วครับ นี่ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว ต้องเดินอ้อมอีกอ้อมไปนะครับ เจอใบแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บไปอยู่นะครับผมจะขุดนะครับ ต้นเล็กๆ ไปปลูกไว้ทำบอนไซนะครับทำบอนไซเพื่อให้ วัยรุ่นนะครับ ที่เขา เรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยว่า ใช้อย่างไร ไปอย่างไรนะครับ เพราะว่าให้ความรู้กันนะครับ นี่นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ นี่เห็นไหมครับ พี่น้อง นี่นะครับ สังเกตดูใบนะครับ ให้ดูใบชัดๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกชื่อทีหลังนะครับ ให้ดูใบก่อนนี่เป็นหน้าใบนะครับนี่เป็นหน้าใบนะครับ มือก็สั่นผมพยายามทำมือผมให้นิ่งๆแล้วนะครับพี่น้อง นิ่งๆแล้ว อาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับโอ้ยุงก็เยอะนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับหน้าใบนี่หน้าใบนะครับหน้าใบเป็นแบบนี้ หลังใบเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลายแบบนี้นะครับ แล้วนะครับลำต้นนะครับลำต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนให้ดูเง่าเพราะว่ามีรอยคนมาตัดต้นใหญ่ ไปทำประโยชน์นะครับทำเถียงไร่เถียงนานี่ทำ อะไรที่เขาไปมุงหญ้าด้วยนะครับเวลาเขาผูกมัดเชือกใส่นี่ มันจะเป็นไม้ที่มอดไม่กินนะครับไม้ชนิดนี้มอดไม่กินไม่รู้มันมีสารอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามอดนี่ร้องไห้เลยนะครับกินก็กินเป็นส่วนน้อยแหละครับนี่ นะครับเป็นเปลือกของเขานะครับ ขีดดูก็ได้นะครับนี่เห็นไหม เวลาเราเอาเล็บนี่ขูดขึ้นจะเป็นสีเขียวๆนะครับนี่เขียวๆเป็นสีเขียวๆเลยโอ้ยทำไมอยากให้พี่น้องดูชัดๆนี่ชัดแล้วครับพี่น้องดูชัดๆนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ต้นเล็กของเขานะครับ มันไม่มีต้นใหญ่นะครับแถวนี้ ถ้าใหญ่ก็เท่าแขนครับเท่าแขนเท่า ขานะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนต้นนี้ก็มีครับพี่น้อง นี่เป็นต้นใหญ่นะครับประมาณเท่าขาครับเนี่ยเท่าขาประมาณเท่าขานะ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับนี่นะครับต้นนี้นะครับ จะเป็นมีตุ่มๆเล็กๆแบบนี้นะครับต้น ประมาณ5 ปีแล้วมั้งครับต้นเนี้ยแต่ถ้าต้นใหญ่ๆจริงๆโอ้เป็น10-20 ปีนะครับ มันจะมีเกล็ดอย่างนี้เลยถ้าเป็นต้นใหญ่มีเกล็ดอย่างนี้มีเกล็ดรอยแตกๆอย่างนี้ครับ นี่นะครับมีเกล็ดอย่างนี้นะครับ ภาษากลางเขาเรียกว่าต้นกระทุ่มนะครับกลับมาต้นเล็กนะครับ ภาษากลางเขาเรียกว่าต้นกระทุ่มนะครับต้นกระทุ่ม บ้านผมเรียกว่าต้นถ่มนะครับ บ้านอีสานบ้านผมนั้นเรียกว่าต้นถ่มนะครับพี่น้องอยู่ภาคอีสานจะหูเลยว่าต้นถ่มนะครับพี่น้องต้นถ่มตะพอตะเมเฮานี่แหละเอาไปเฮ็ด เถียงไร่เถียงนานะครับมอดบ่กินนะครับ เป็นหยังนะครับผมจังอยากจะขุดไปนะครับต้นเล็กๆผมว่า อีกไม่กี่ปีนะครับอีกไม่ถึง 4-5 ปีแถวนี้จะกลายเป็นป่ามันป่าอ้อยทั้งหมดเลยนะครับที่ผมสังเกตมานะครับผมก็เลยจะเอาไปทำไว้ให้คนรุ่นหลังได้อยู่นะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เอานะครับ ไปดูสรรพคุณกันเลยนะครับ สรรพคุณของต้นกระทุ่มนะครับหรือต้นถ่มนะครับผมพี่น้อง ทุกท่านนะครับ1นะครับ ข้อที่1นะครับผมยกมาแค่5ข้อนะครับพอคร่าวๆนะครับ ข้อที่1นะครับใช้ลดความดันโลหิตนะครับแก้ท้อง ร่วงนะครับปวดม้วนท้องนะครับใครที่เป็นปวดม้วนท้องเป็นม้วนๆเป็น ก้อนๆนะครับเคี้ยวกินใบ นะครับเคี้ยวกินใบสดๆเลยนะครับประมาณ 2-3 ใบนะครับ แต่ว่าจะออกรสชาติขมนะครับขมนะครับขมเฝื่อนนะครับ หรือเอาใบมาต้มนะครับสัก 4-5 ใบมาต้มแล้วก็ดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำต้มนะครับ ประมาณแก้วนะครับ2แก้วนะครับอย่าติดต่อกันนะครับดื่มเว้นนะครับเว้นไป1แก้วนะครับประมาณ3ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมงหรือ6ชั่วโมงนะครับก็มาดื่มอีกนะครับ ก็จะแก้อาการพวกนี้หรือบรรเทาอาการพวกนี้ได้นะครับ2นะครับ ใครที่เป็นบวมน้ำนะครับบวมน้ำที่ว่าบวมน้ำเกี่ยวกับไตไม่ดีนะครับบวมน้ำเกี่ยวกับไตไม่ดีนะครับ นำใบของต้นกระทุ่มนานี่นะครับต้นกระทุ่มนี่นะครับ และใบโพขี้นกนะครับใบโพขี้นกนะครับเอามาต้มรวมกันนะครับดื่มกินนะครับเช้าแก้วเย็นแก้วนะครับ จะช่วยนะครับบรรเทาอาการนะบวมน้ำนะครับที่เป็นเกี่ยวกับไตนะครับได้นะครับ ใบกระทุ่มนะครับและใบโพขี้นกนะครับพี่น้องทุกท่าน เอามาต้มรวมกันนะครับกินนะครับถ้ากินติดต่อกัน5วันนะครับก็หยุดไป2วันติดต่อกัน7วัน ก็หยุดไป3วันนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องติดต่อกันไป1เดือน2เดือน3เดือนจนอาการ จะทุเลาขึ้นก็เว้นห่างๆออกไปเรื่อยๆนะครับ3นะครับถ้าใครถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับขับถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดนะครับใช้ เปลือกก็ได้นะครับหรือลำต้นก็ได้นะครับเอามาต้มดื่มนะครับ มันจะช่วยบรรเทาและอาการจะหายไปเลยนะครับ5นะครับ ใครที่เป็นเกี่ยวกับ โรคผิวหนังทุกชนิดนะครับ โรคผิวหนังทุกชนิดนะครับ แล้วก็ใครที่ เป็นเกี่ยวกับมะเร็งนะครับหรือคุดทะราดนะครับใช้เปลือกต้นนะครับ ใช้นะครับ ล้างนะครับ ล้างหรือชำระนะครับ เปลือกนะครับเปลือกเขาจะมีรสฝาดๆนะครับฝาดๆเอาไป <coughs> ต้มนะครับต้มให้ ต้มดีๆนะครับกรองเอาแต่น้ำนะครับเอาน้ำมาชุบมาชำระมาล้างนะครับหรือใช้นะครับสดๆเอาไปตำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำสดๆนะครับ เอาแต่น้ำสดๆแล้วก็เอามาชำระล้างนะครับ จะช่วยนะครับโรคผิวหนังทุกชนิดนี่ ชะงัดนักนะครับ ช่วยได้ชะงัดมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรสฝาดทุกชนิดเลยที่มีรสฝาดเนี่ยจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับแผลภายนอกภายในดีมากนะครับ เอานะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วิธีสังเกตนะครับ สังเกตใบนะครับ เพราะว่าของต้นกระทุ่มนี่จะมีสองชนิดนะครับ ที่นี่ที่อยู่ตามป่าโคกจะเป็นใบใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเพศนะครับ เพศนะครับ ฟังดีๆ เพศเมียนะครับ แต่นะครับ แต่อยู่ที่ทุ่งนานะครับ ตามทามนะครับ ตามทามตามอะไรจะใบเล็กกว่านี้นะครับ ใบเล็กๆนะครับ ใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ใบใหญ่ใหญ่กว่าใบเล็กๆนิดนึงนะครับ ประมาณเท่า ถ้าใหญ่สุดที่ผมสังเกตมาประมาณเท่า 3 นิ้วนี่แหละครับ จะเป็นใบ ตัวนั้นมันจะเป็นใบกระทุ่มนะครับ กระทุ่มเพศผู้นะครับตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ นะครับ พี่น้องทุกท่านก็ฟังเอาสาระกันมาพอประมาณนะครับ ผมให้ดูภาพชัดๆนะครับนี่ต้นกระทุ่มนี่นะครับ มีรอยตัดเขาไปทำประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นใบกระทุ่มที่อยู่แถวทามเขาเรียกว่าทามนี่มันจะประมาณเท่าใบไอ้นี่แหละครับนี่ครับประมาณเท่าใบไอ้นี่แหละครับ นี่ประมาณเท่านี้ครับ ต้นใหญ่ ๆ ด้วยนะครับ บางทีต้นเท่าคนก็มีนะครับเขาเรียกว่ากระทุ่มทามนะครับ ตัวนั้นตัวนี้เป็นกระทุ่มโคกนะครับ มันจะรสชาติเดียวกันสรรพคุณเดียวกันเลยนะครับเอานะครับ พี่น้องถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยดูแลกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดเงินให้ได้เงินนะครับ คิดทองให้ได้ทองนะครับ ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องนะครับอำนาจบารมีปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับ จงช่วยนะครับ แผ่มารักษาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปผมให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บมีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้คลิปนี้ป่าเขียวขอกราบสวัสดีครับ